ก็ได้ไหนมาก็รับจะให้ได้เด้อเลย ไปติ้งรถแล้วนึงอยู่ในดอก
แข็งเมื่อกี้ดึงเลย
เออ
วันเฮาสิเซ่เว้นละ
เออ
เขาแกะแบบนี้ปุ๊บแล้วเขาจะเอาไปปั๊บเลย
เอออันนี้มันเสียงบ่อันนั้น
เอาล่างล่างแล้วเขาก็ไปเลยเลย
มีเมื่อก็ได้อัน
แกะทำไมค่ะพี่น้องหากินแบบวิถีชีวิตบ้านนอกค่ะ
ต้มแกงอะไรแล้ว ซอยเฮาได้
อืม
เขามีแนวซอยเฮาเขาก็สิซอยเฮา
เบิ่งนี่ค่ะหน่อไม้
บางคนเขาว่าบางคนล่ะบางคนล่ะ
เออ
หน่อไม้ค่ะโอ้ เหมาซื้อหมดเลยค่ะถุงนี้ย่ามนี่จักบาทให้แม่ค้าเพิ่นแกะก่อน
เออแม่ค้าเพิ่นอันนั่นซะก่อน หมวยล้างจังได๋บ่ไม่เอา อยากเล่นน้ำ
โอ้ยทีนี้งูก็งูขนาด
เออ
เอาว่าเขาไปแล้ว
ยังเลือกขี้ปลาซิวหันไปจัก
เก็บเอามื้อแลงเนี่ย เออ
เลือกขี้เขาขี้ไว้อยู่นี่ไปจัก
แล้วไม่เก็บเอามื้อนี้
เออล่ะพันดานรับนอนได้ทำเขาเอาเครื่องอันพูดแล้ว
เออ
ปล่อยน้ำลงมาแล้วก็แล้ว
เรื่องก็เรื่อง
น้อยไปสิกินขี้ควายเนาะแต่ว่ากินบ่ว่าซั่น
บ่ไปมานอนนอนเว้นอยู่ปู่ไป
ไม่ <laughs> ฉันว่าไม่
ไม่
มันได้ยินเสียงเขาว่ามันก็ว่าตาม
เว้านำโทรศัพท์หั่นล่ะเล่นโทรศัพท์ เว้าวันนี้โอ้ ร้องเพลง
บ่
ตกเด้ตกน้ำเด้ตกน้ำป่าน้ำหน้าปัง
เมื่อเลย
เรือเรือจะเรือ
อยากให้บ่ได้ปลา
<laughs>
ไปเมื่อไปเดี๋ยวดิ
ถ้าเขามาเขาจะเอาทูทั้งมาเลยว่าเป็นอันก็คือก็เป็นละคือ
คือบ่ไปเอาอันนั้นมาเก็บเอาสัญญา
ฮะ
เพื่อได้อันนั้นน่ะ
ไผ่ลง
นี่บ่คะ
โตเลย
นั่งดูนู่นนั่งดูนู่น นั่งดูนู่น
หน่อไม้สดๆหน่อไม้ยามแลงค่ะพี่น้องอันนี้
มันสดๆมาจากกอนะ
หาแต่จากโมงเขาจากโมงนี่ไอ้
บ่จากได้จากงู
อะไรซ้ำนี้ปกติเขาขายกี่บาทแล้วนี่
บ่จากเขาบ่ฮู้
ตามที่เฮ็ดกองดิ
ถ้ามีเขาเอ็ดกองเขาเอ็ดกองเลยเขาใส่ถุงอยู่แล้วละละละใส่ถุงเลย
กะเอาเลยเฮ็ดถุงละ20 บาท ฮะ
เขาขายให้เขามีโบเมนถุงละ50
โอ้เฮ็ดกองละ50
เพราะว่ามัน
มันหายากแล้วมันบ่มีเลย
แม่นมันต้องอันนั้นอยู่แล้วอ๋อ
แน่เบิ่งหั่นล่ะเฮ็ดพร้อมล่ะ
มันโยน
โยนเกิบทิ่ม
เออ เนี่ยหั่น
โยนโยน
มื้อเช้านี่คือกันในมื้อ
ลดเกิบ
เออ
เช้านี่โยนลงห้วยผู้พ่อเพิ่นได้ลงไปเก็บให้ไปเลยไปเก็บเลยเพิ่นว่า
อืม อืมอืม
เดี๋ยวปีหน้ามึงก็ได้ลงเรียนแล้วมึง
โอ้ นี่แหละ
เออ
ฮะ ไม่เอาไม่ลงตัวเองนั่นแหละลงเอาเลย ลงแน่ไป
โอ้ย
เลยนอนอยู่ฮั่นเลย
เออกองขนาดเก็บปลาคักขนาด ชีวิตเอ้ย
ด่าจุดอด
จระเข้ก็บ่สูบเพิ่นแน่
รถ ดัก
ก็เราก็จะว่าจระเข้เขายังดอกแล้วมันออกจากฟาร์มเขาจะแม่เรียก
อยู่ใส่เนี่ย
อยู่ภายเชิง
จักแหละ
เอาหิน มันคือกัน
เบิ่นจุกิโลไป
ฮอดดอก
ฮะ
เจ้าว่าเอาแนวมา
ตาสมอ
เนี่ย
รูน คนนั่งอ่ะ
เออ ตาสมออันไหน อินบุ้งเอ้ย จนอินมุ้งอ่ะ
นั่งเลย
กวาดอิดอ่ะ
กี่โมงเหรอ
จังโมงเลยเด้อนาง บงโทรศัพท์ดู4 โมงแล้ว
บ่ายสอง
แม่นและบ่ายสอง
ใช่
บ่ายสองนี่ โอ้คือซาแท้เวลา
จะอุ่นเรือไว้ด้วยนะ
มันเป็นยังเนาะถ้าดำ
อิดมุงระเหียจุจอนจุยมุงระกวาดอ่ะ
หิมกระซ่า
กดบุญบ่เป็น
ตาสมะสัน
ตาต้องถือบ่
ฮะ
กินตาต้องถือบ่
ติหมอ ไรตะกูจักปืน
หาแม่เลยเสีย
เบี้ย
อ๋อ ไปสิพี่
ตาสมะสัน โอ้ยไอ้เอ้ย
คือบ่อยู่อีกแล้ว ว่าละไปเลยเสีย
บ่มีปัญญา เอาพี่น้องเอ้ยปลากันจะเฮ็ดจังใดเด้
ไม่มีปัญญาเอา
จักสิเฮ็ดจังใดปลาซิวอ้าวก็โตบักใหญ่
หอบ
ปัญญาเอามัน
ตาบ่มีปัญญาเอา
ในแหละสิเออแต่ห้องเหาะในละขนาดไหนเนาะ
นี่แหละเลี้ยงเลี้ยง
เมียงเตรียมอยาสะดงเอาแซงเอ้ย
จะเรียกคุยดูเนี่ย ตักไป เรียก นี่คือเสียดายอะไรฮะรู้เสียแล้วก็พูด ฮะ
จะงงในชีวิตปลาคือกันเนาะ เออมาโตเสด็จฮีเด้อดิ เอาอันเวทอาชีพไปฮะ
เอออันโจทย์จะยุ่งนะ
โอ้เวทด่างเจ้า เรือตัวนี้ค่ะพี่น้องจักสิเฮ็ดจังไดบ่มีปัญญา บ่มีปัญญาเอาปลา
มันหยุดแล้ว
มันค่ำแล้วจักจะทำยังไง ได้ฮอด2 โล 3 โล
ได้ยินนะ
เนี่ยปลาได้แต่ปลาข้ออะ
ปลาได้แต่มื้อเช้าคุณไหมปลาเดี๋ยวนี้ท่านได้
โอ้ ฮะ
เออ
ไปใส่หมด
ปลาเนาะ
เสียมพลังปูดเลยจอยปั้นมันก็ยังเลยเบิร์นอยู่เด้อ
เมื่อบุญเนาะ
ยายจิตต่อตีเนี่ยกี้ โอ้ บลังโตเปลือยยุบยุบยุบจีเด้อ โอ้สารดูสมอจังงี้นะ
เดินไปสู้มา
ฮะ ศีรษะเอาค่ะพี่น้อง มันเป็นน้องจอกรอกจอกแรก ตอนแรกในเฝ้าอย่างไรบ่เฝ้า
ได้แล้ว
เมื่อไผเมื่อมันแล้วเมื่อยแล้วเนาะ
จากในที่จูแล้วบุญจะไปบุญบุญ
เออเมื่อยแล้วเนาะ
ไปโชคว่าทุกคนเป็นคู่บ้านบุญ
เสียตัวสูบรอบสุดท้ายแล้วมีเสียมันมีบ่เสียนะ
ดอกก็นี้ในชาติอันจะมารับดีนี่นะ
กำลังกวาดอด
ฮะ
กำลังกวาดอด สะเอาค่ะสะเอา อีนักมันดูดบ่ได้ค่ะมันแบบ กันเทละลักเทละลักแบบนี้ค่ะมันก็เลยเอายากค่ะพี่น้อง ลุงเพิ่นก็เลย
ไปสร้างลูกนี่นะ
สะเอา
สร้างลูกนี่
ลบที่ได้เสียไปแล้วเด้
ยินจู้ที่ไหนไป มาซักกัน โย ดูมาตัดพรุ่งนี้เนาะ
ตัวนี้ตัวเบอร์ไหนเนาะ
เบอร์ไหนนะไปดูพรุ่งนี้
เอาตัวอันนี้พรุ่งค่ำแน่เนาะ สูบก็สูบอันเจอตัวอันนี้ เหมาะเฮียกระทิงให้บ่เปาะเหมาะเฮียกระทิงให้ดอก เอาตัวมาพรุ่งนี้ตัวพรุ่งค่ำเนี่ยนะ เออนี่แหละเด็กล้นเด็กอะไรแสงเปรียบแล้วบุญกว่าว่าผู้ให้แน่เนาะ มันเอิดหนึ่งอะที จูจะรับเจอหลบจะเลยจูทำไมอีกไหนก็ไปจูเลยสะดงก็ยกก็ไปที่สะดงกุยเด้อจะถ้าจูมันโตทำไม โอ้ส่วนไว้ไอ้ก็มาจูอีตีกันส่วนอันก็ได้
ไปต้องเฟ่แล้ว ประมาณ1 ชั่วโมง
เออ
เอาสู้ไปถึงนี่สิ
บ่มีปัญญาเก็บเอาปลาพี่น้องจักเสียจังใดมันเป็นจังงอกจังแงกซึ่งลึงสังลังตั้งแต่เมื่อคืนเลยล่ะเป็นจังใดบ่จัก มันบ่ม่วน <laughs> มันบ่ม่วนในโตนี่มันเป็นจังใดบ่จัก
มามันก็อยู่นั่นแล้ว ฮะ มา โอ้เตะเลยพูดมาไหนบ้างพอสู้มาไหนพอ ฮะ ไปไปไปผม พอแล้วตัวให้ก็สี่หกทุ่มอยู่
เอาเบื่อบิดพวกปะ
ผมไปเลย เดี๋ยวว่าปต่อไอ้ดิ้นไปเพราะว่านี่นะมาช่วยซีไม่มามือให้มา
เออ
ก็จะต้อง แล้วมันกักให้ติด
เออให้เลยเลยเราะซะไหนสิก็ไอ้ซะไหนเด้
ดีเลย
เออ
เออลื่นเนาะติดเดิม มันไม่ได้ไปให้ดีหนักน้ำได้เลย ไอ้พวกนั่งสู้มันนั่งสังไงชั่ว ฟังเลยว่าเดี๋ยวดูรัดเทศเดี๋ยวดูก็ลองงู
โนไอ้ที่เด้โน
โอ้เสียโคตรเลย
ละเคาะเลยเนาะ
คิดมาบ้านพวกนี้
มีแต่ใหม่เลยเนาะ
นี่นะเพื่อโตเหรอ
เสียเมื่อปะปะได้เลยนะ นะจุดเงงนะ
ทิ้ง ไม่ทิ้งโต
ละเคาะหาลง
ประมาณกิโลนี่
อือฮึ รุ่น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 โอ้อันใกล้แล้วกันดังมาที่ทางเสด็จ ปลาคอประมาณตัวละโลค่ะพี่น้องคุณลุงคุณบอกแม่เพียวก็บ่ได้ทาเบิ่งเลยเบ้อเพราะว่าสิฟ้าวเมื่อ สิฟ้าวเมื่อคือการงัวกับผูกอยู่
มันโตตะเบาโตกระบอกติดเครื่องตุกเลย
ฮะ
ติดเครื่องติดเครื่อง
ติดเครื่องอ่ะ ติดเครื่อง
โดนเทศยังไงเลย